สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้พามาเช็คหัวมันจังหน่อยครับมันสี่เดือนครับลองเม็ดสี่สิบนะครับปลูกประมาณความห่างต้นประมาณแปดสิบเซนครับ เรามารับชมกันเลยครับแปลงนี้ก็คือใส่ปุ๋ยไปที่เดียวครับเป็นมันน้ำซับครับ แต่ปีนี้ถือว่าจัดการร่องได้ดีครับ น้ำไหลออกดีครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเอาเอาเงานี่ก็ได้ครับนี่ ต้นนี้ครับนี่เป็นใบด่างเริ่มเป็นใบด่างแล้วครับ นี่นะครับต้นนี้ครับนี่เห็นดินแตกไหม หรือจะอนูนก็ได้แต่อันนั้น แตกคือกันครับเดี๋ยวเอานี่ดีกว่า เดี๋ยวมาดูครับว่าสี่เดือน สี่เดือนนะครับ จกไปเลยครับได้ฝนมาวานผมว่า อ้ย มันก็ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่นะครับ อืมอืมเป็นโพรงเลยครับ เป็นโพรงเลยครับผมหาหัวมันกันเลยผมว่าอยู่ลึกเด้อดิ อู้ไม่ใช่ครับคางหัว ตรงจุจุเลยครับ ปาดปาด ผมบอกว่า ใครถามทำไมชอบว่าผมปลูกรองห่างบ้านผมก็ชอบปลูกรองทีนะครับ บางทีคนปลูกรองทีก็ บางคนก็ปลูกได้ผลผลิตแต่ผมปลูกไม่ค่อยได้ผลผลิตครับ ผมตามหัวเลยนะ โอ้มันขึ้นมาทางบนนี่นะครับนี่ ขึ้นโคกเลยดิหัวดันขึ้นมาบน บนร่องนะครับนี่ นี่ก็ตามมาได้ โกยมาได้เยอะขั้นแล้วครับ หัวยาวมากเลยครับ มันเป็นเมตรเลยเด้ครับนี่ มันเกินเจ็ดสิบแปดสิบเซนเลยเด้นี่หัวนี่ นี่ครับ ยังมาอยู่เลยครับ เดี๋ยวเทียบขวดน้ำก็ได้ครับ อาจจะไม่รู้ ดูครับขวดน้ำครับ นี่มันสี่เดือนนะครับ ตัวนี้ประมาณสี่เดือนครึ่งครับ นี่ดูครับ ความยาว ด้านนี้ก็อู้ดกนะครับนี่ว่าถ้าเป็นเรียนไปครับนี่ เกือบใส่หนังช้างแล้วนะครับนี่ อู้หูหู อู้ใหญ่เด้อครับนี่สี่เดือนกว่านี่ มันจะโกยยากครับบางทีผมก็ยอมใจท่าน <laughs> บางบางท่านที่โกยมันจนหมดนะครับของผมนี่โกยยากเลย นี่มันเพิ่งจะโดนฝนนะครับนี่นะมันติดแรงไปได้เนี่ย โอ้ยต้องโกยระวังได้เลย เอาดูครับนี่ อันนี้ก็ยาวครับที่จะตามยังไงนี่ เดี๋ยวผมจะตามอันตามง่ายๆอันนี้ก็มีครับนี่ โอเคครับเอาประมาณนี้นะครับโกยไม่ไหวแล้วครับ นี่นะครับนี่เทียบ ขวดครับดูขวดดูความยาวครับ ไปดูเอาครับนี่ขวด หกหกขวดกินน้ำนะครับเอา นี่เริ่มจากโคนครับ หนึ่ง สอง สามยังไม่สุดนะครับตีลังกามาสามรอบแล้วนี่ นี่ ลองไปหมุนดูครับ ยาวขนาดไหนครับ ก็เดี๋ยวดูดีกว่าครับว่ามีกี่หัว นี่นับไม่ไหวแล้วไอ้โกยไม่ไหวแล้วครับตรงนี้ไม่โกยหรอก ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วครับมันแข็งครับมันเป็น ทางรอยรอยหัวสวน ทางรอยนี่ครับรอยลงสกัดครับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดอ่าทางนี้แปดนะครับแปดเดี๋ยวไปไปวนไปดูอีก ด้านนี้ครับ แปด อันนี้น้อยๆ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ครับ สิบสี่แต่ไม่รู้ทั้งล่างมีอีกไหมเนาะมันไม่ได้ครับสิบสี่ครับ ตัวความยาวดูเอาครับ ความยาวนะครับ สิบสี่หัวครับ ผ่านไหมครับอันนี้ว่าได้กิโลแล้วนี่กุ๊กนี่ ผมจะเอาให้เต็มขวบเลยครับเอาให้อลังการนะครับ ขั้นต่ำต้องสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนแหละ ยังไงก็ เขามารับชมเลยนะครับเดี๋ยวจะไปต่อนะครับฝนเชิงจะตกนะครับเราจะไปดูนาก่อนยังไงคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับยังไงก็ขอให้ เฮงๆนะครับทุกคนขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆนะครับปีนี้ ผมก็มีความหวังอยู่ครับปีนี้ผมเจ๊งมาสองปีแล้วครับ มันเน่าครับเอาออกก็ไม่ได้ครับ เน่าไปเบิด นี้ไปใส่เอาไว้ละคลิปนี้ขอสวัสดีครับ ดูครับดูครับ